ถ้าจะบอกว่ายิ่งขุดยิ่งเจอก็คงจะไม่ผิดไปสักเท่าไหร่ จากเรื่องราวที่ชาวกัมพูชาได้มีการอ้างอิงว่ามวยโบกตอและคุณขแมเป็นต้นกำเนิดมวยไทย แต่ดูเหมือนว่าการที่ชาวกัมพูชาได้มีการเริ่มต้นเรื่องราวนี้เพื่อที่จะแสดงความเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยนั้น กลับยิ่งทำให้มีการขุดค้นความจริงถึงเรื่องราวนี้ และรวมถึงยังกระตุ้นความสนใจของชาวไทยให้มีความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะในประเด็นต่างๆนะครับของที่มาที่ไปของคนไทยหรือว่าชาวสยาม และรวมถึงประเด็นที่มาที่ไปของมวยไทย โดยเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะครับ มีการอธิบายจากคุณ Alex Tsui ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ชาวฮ่องกง ผู้ให้ความสนใจกับศิลปะการป้องกันตัวในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรวมถึงประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้อีกด้วย โดยคุณอเล็กซ์ได้มีการพูดถึงว่ามวยไทยมีมาก่อนการสร้างนครวัด 300 ปี แล้วทำไมคนไทยจะต้องขโมยศิลปะการต่อสู้ของผู้พ่ายแพ้เมื่อ 300 ปีก่อนไปด้วย และนอกจากนี้นะครับยังมีการพูดถึงขุนเจือง ธรรมิกราชยอดนักรบมวยไทย ผู้นำทัพสยามเคียงข้างกองทัพละโว้นำกองทัพแห่งจักรวรรดิเข้าตีศรีวิชัยเพื่อปลดแอกจามปา โดยทางคุณอเล็กซ์ได้มีการเขียนบทความนี้ไว้ใน Facebook ส่วนตัวของเขา โดยเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า Holy Stone That Talk Angkor Never Lies ซึ่งทั้งหมดแบ่งเป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับ โดยคุณอเล็กซ์ได้เริ่มต้นบทความไว้ว่าดังนี้นะครับ ซานกิมซอน ทรานฟอร์เมอร์ฮับกิโดชาวกัมพูชา มักจะชอบโต้เถียงว่า ไทยขโมยโบกตอไปจากนครวัดไปเปลี่ยนเป็นมวยไทย ประการแรก มันไม่เคยมีระบบการต่อสู้ใดๆในชื่อโบกตอมาก่อนปี 2546 และชื่อนี้ถูกนำมาใช้จริงๆ เพื่อเป็นหัวหอกในการฟื้นฟูเท่านั้น แม้ว่ากระบวนการดังกล่าวจะผิดพลาดและเป็นวิธีที่ไร้ยางอายน้อยที่สุด แต่ว่ามันก็ได้รับผลจากการที่ยูเนสโกรับรองสิ่งนี้ นอกจากนี้ทางด้านการตลาดก็ถือว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพ คำนี้สามารถกระตุ้นคนหนุ่มสาวให้กลับมาสนใจในตัวตนของพวกเขา ซานกิมซอนมักจะกล่าวอยู่เสมอว่า กองทหารสยามได้จับกลุ่มชนชั้นสูงทั้งหมดในฐานะนักโทษ ศิลปิน นักเต้นและนักมวย และมวยไทยก็ถูกสร้างมาจากตรงนั้น และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผู้เขียนทำให้ผู้เขียนต้องกลับมาเยี่ยมนครวัดอีกครั้ง พร้อมกับมีการพูดคุยกับร้อยโทมัลคอมแมคโดนัลล์จากสหราชอาณาจักร โดยทางผู้เขียนได้มีการพูดคุยถึงเรื่องการเข้าเฝ้ากษัตริย์สีหนุในปีพ.ศ. 2491 โดยทางร้อยโทแมคโดนัลล์ได้เล่าให้ฟังถึงคำตอบของกษัตริย์สีหนุ ต่อคำถามที่ได้มีการถามถึงนาฏศิลป์ในกัมพูชา โดยกษัตริย์สีหนุได้ตอบว่า ในราชสำนักของอาณาจักรเขมรโบราณ นางรำสวมชุดบางๆ เหมือนนางอัปสราที่เปลือยท่อนบนบนผนังของนครวัด และเมื่ออาณาจักรอังกอร์ล่มสลาย คณะนาฏศิลป์ได้ถูกนำไปที่อยุธยา ประเพณีการเต้นของเขมรจึงเฟื่องฟูและเป็นที่นิยมในประเทศไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เครื่องแบบของข้าราชบริพารในราชสำนักสยามนั้นงดงาม ซึ่งเหนือกว่าการแต่งกายเปลือยท่อนบนของคณะนาฏศิลป์เขมร ดังนั้นช่างตัดเสื้อในอยุธยาจึงเริ่มสวมชุดนางระบำด้วยเสื้อผ้าหรูหราแบบไทย หลายศตวรรษต่อมานางรำเหล่านั้นได้กลับไปที่พนมเปญและประเพณีต่างๆก็ได้รับการฟื้นฟูในราชสำนักอีกครั้ง แต่ว่าชุดนักแสดงที่ติดมาก็ยังคงเป็นเครื่องแต่งกายแบบไทย กษัตริย์สีหนุยังได้กล่าวต่อไปว่า นางรำนั้นอาจจะมีเป็นพันคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากสยามเพราะถูกเจ้านายเขมรทอดทิ้ง คุณ Alex Tsui ได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ความจริงบางครั้งก็โหดร้ายแต่ก็จำเป็นต้องบอก ข้อพิพาทอันวุ่นวายระหว่างไทยและกัมพูชาในปัจจุบันเกี่ยวกับการอ้างเป็นผู้ให้กำเนิดมวยไทย ซึ่งซานกิมซอนปรมาจารย์โบกตอที่ผันตัวจากนักดนตรี ได้ให้แนวคิดที่ไปไกลกว่านั้นก็คือคนไทยขโมยมวยไทยมาจากอังกอร์ ซานกิมซอนมักจะกล่าวย้ำอยู่เสมอว่าโบกตอนั้นอยู่ทั่วไปบนผนังนครวัด เขาต่อสู้เพื่อฟื้นฟูเอกลักษณ์ของชาติที่ถูกไทยแย่งชิงไปจากการรุกรานอังกอร์ในปีพ.ศ. 1431 เพื่อนำไปเผยแพร่ในกรุงศรีอยุธยา คุณ Alex Tsui ได้กล่าวต่อไปครับว่า สิ่งที่ชายผู้นี้ล้มเหลวอย่างน่าสมเพชก็คือการเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของหลักฐานที่สำคัญชิ้นหนึ่งซึ่งอยู่บนผนังนครวัดเช่นเดียวกัน นั่นก็คือภาพแกะสลักการต่อสู้มหาสงครามครั้งนั้น ภาพแกะสลักกองทัพของจักรวรรดิซึ่งยกทัพเข้าตีอาณาจักรจามปาเพื่อปลดแอกจากศรีวิชัยในปีพ.ศ. 1145 คุณ Alex Tsui ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าการรวมตัวของอาณาจักรอังกอร์นำโดยกษัตริย์แห่งโยนกในนามเสียมกุก ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าก่อนที่สยามจะรวมกันเป็นอาณาจักรอยุธยานั้น แผ่นดินไทยแบ่งออกเป็น2อาณาจักรก็คือตอนเหนือก็คือพวกสยามและตอนล่างก็คือละโวหรือทวารวดี ซึ่งพงศาวดารจีนสมัยราชวงศ์หยวนได้มีการบรรยายไว้ว่าสยามและละโวคือสองเมืองที่เกี่ยวข้องกันแต่แยกกันอยู่ต่อมารวมกันเป็นเซียนโหล ขุนพลที่นำทัพสยามในครั้งนั้นคือขุนเจือง ธรรมิกราช นักรบผู้ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ ความสามารถทางด้านการทหารของขุนเจืองนั้นยอดเยี่ยมจนนักวิชาการชาวฝรั่งเศสยกย่องไว้ว่าเป็นขุนพลเทพ ผู้เขียนได้พยายามเปิดเผยความลึกลับของชายผู้นี้มาตั้งแต่ปี 2546 หลังจากที่ได้มีการอ่านเกี่ยวกับความกล้าหาญในศิลปะการต่อสู้ของเขา ขุนเจือง ธรรมิกราชประสูติในปีพ.ศ. 1099 พระองค์เป็นนักสู้ที่เก่งกาจในเรื่องของดาบไม้พลองทักษะการขี่ม้าและช้างและรวมถึงศิลปะการต่อสู้ในสนามรบซึ่งก็คือมวยไทยในสมัยก่อน เมื่ออายุ 21 พรรษา พระองค์ทรงครองเมืองพะเยา พระองค์ขับไล่ผู้รุกรานและครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งโยนกเมื่อพระชนมายุ 28 พรรษา เมื่อพระชนมายุได้ 35 พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอันนัมและรวมถึงยูนนานด้วย พระองค์ไม่ได้พิชิตแค่ทางตอนเหนือของสยามเท่านั้น แต่ยังผนวกดินแดนลาวและอันนัมเข้าไว้ด้วยกัน ในปีพ.ศ. 1160 พระองค์ทรงสถาปนาพระองค์เป็นกษัตริย์องค์แรกของ 12 ปันนายูนนาน และทรงสิ้นพระชนเมื่อปีพ.ศ. 1176 ในขณะที่มีพระชนมายุได้ 77 ปี ในการต่อสู้ครั้งหนึ่งที่เมืองท่าตกหรือว่าคุนหมิง มหาสงครามครั้งนั้นถูกบันทึกไว้ในการร่วมรบกับพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองถูกบันทึกไว้บนผนังหินของนครวัด ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ผู้คนพูดถึงกันมากที่สุดในฉากการต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วนบนผนังหินเหล่านั้น ผู้คนได้กล่าวถึงผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้มวยไทยในระดับแนวหน้า ผู้ปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เมื่อปีพ.ศ. 1145 จะมีเหตุผลอันใดที่จะทำให้3 ศตวรรษต่อมา สยามจะตัดสินใจปล้นศิลปะการต่อสู้ของชาติที่พ่ายแพ้ในอังกอร์ นับเป็นความโชคดีที่ภาพแกะสลักบนผนังนครวัดได้ให้คำตอบที่สมบูรณ์แบบต่อข้อกล่าวหาปลอมๆ กำแพงหินพูดได้และนครวัดคืออนุสาวรีย์แห่งความจริง ผู้คนเลือกที่จะโกหกด้วยเหตุผลต่างๆ แต่ว่านครวัดไม่มีเหตุผลที่จะโกหก คุณ Alex Tsui ยังได้กล่าวต่อไปครับว่า ในการรณรงค์สนับสนุนครั้งล่าสุดของกัมพูชาผ่านการฟื้นฟูมรดกที่สูญหาย โดยการใช้ชื่อปลอมว่าโบกตอประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น ซานกิมซอนยังคงพูดไม่หยุดว่า คนไทยขโมยมวยไทยไปจากนครวัด การกล่าวอ้างอย่างบ้าคลั่งของเขาอยู่บนสมมุติฐานที่ว่า ศิลปะการต่อสู้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดมีรากฐานมาจากอังกอร์ นี่เป็นการรับรู้ที่แคบมากต่อความเป็นจริงของประวัติศาสตร์ และความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งวิวัฒนาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ภาพสลักบนกำแพงแสดงถึงมหาสงครามในปีพ.ศ. 1145 ในการบุกอาณาจักรจามปาที่ถูกยึดครองโดยศรีวิชัย ขุนเจือง ธรรมิกราช หนึ่งในนักรบมวยไทยที่เก่งกาจที่สุดในศตวรรษที่ 12 ได้รวบรวมชาวสยามจากภาคเหนือของไทยไปช่วยกษัตริย์สุริยะวรมันที่2ในการโจมตีครั้งนี้ สิ่งเหล่านี้ไม่มีข้อโต้แย้งอันใด ขุนเจียงคือตำนาน คือความลึกลับอันคลุมเครือเนื่องจากชีวประวัติที่เหมือนกับนิยายของพระองค์ ในฐานะขุนศึกที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขุนศึกไทยลาวผู้นี้ผ่านชัยชนะอันน่าทึ่งมาอย่างมากมายตลอด 56 ปีอันยาวนาน พระองค์ได้สร้างอาณาจักรกว้างใหญ่ครอบคลุม 9 อาณาจักรผ่านการรวมเป็นหนึ่งโดยการแต่งงาน มีการเชื่อมโยงและหลอมรวมของสายเลือดและวัฒนธรรมอันหลากหลาย ทั้งไทย ลาว มอญ เวียด ว้า เขมร และจีนรวมเป็นหนึ่งเดียว อย่างไรก็ตามความยากลำบากในสมัยโบราณนั้น และด้วยภาษาที่หลากหลาย สถานที่อันห่างไกล และการกระจายไปทั่วภูมิภาคในหลากหลายภาษา และรวมถึงยังมีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นมีรายละเอียดมากมายที่อาจจะขัดแย้งกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ด้วยการชี้นำของโชคชะตา และรวมถึงการนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องนับไม่ถ้วนตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ในที่สุดผู้เขียนก็จัดการทำให้ตัวเองเดินทางไปที่จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นที่ประสูติของขุนเจือง ซึ่งนั่นเป็นการไปที่พะเยาเป็นครั้งที่ 4 หลังจากที่ได้มีการรวบรวมข้อมูลจากภาษาต่างๆ และแนวทางต่างๆ เข้าด้วยกัน ก็นำมาซึ่งข้อสรุปต่างๆ ของตำนาน ของคนไทยที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบุคคลสำคัญของวงการมวยไทยในศตวรรษที่ 12 โดยสรุปก็คือ ศิลปะการต่อสู้แบบคนไทยนั้น มีวิวัฒนาการมาพร้อมกับอารยธรรมฉาน ไต ลาว มรดกนี้สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นโดยการสู้รบนับครั้งไม่ถ้วน มันเป็นการเติบโตของระบบการต่อสู้ที่เริ่มสมบูรณ์ขึ้นในศตวรรษต้นๆของสหัสวรรษแรก มีการพบว่ามวยนั้นอยู่ในทวารวดี ในอินโดจีนตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7-8 การล่มสลายของนครวัดนั้นเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 1431 ซึ่งเป็นเวลา 3 ศตวรรษหลังจากที่นักรบมวยไทยนามขุนเจืองได้มีการสร้างชื่อเสียงบนกำแพงเหล่านั้น มันจะสมเหตุสมผลไหมที่ผู้พิชิตชาวสยามจะขโมยศิลปะมวยของผู้พ่ายแพ้ชาวเขมรในช่วงบั้นปลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลานั้นมวยไทยถูกพัฒนาให้ก้าวหน้าไปไกลมากแล้วเมื่อเทียบกับผู้แพ้ นครวัดพูดความจริงและไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น จากการส่งเสียงของผนังหิน ความดุร้ายของนักดนตรีนักแสดงคนนั้นก็ลดลงไป สยามไม่เคยขโมยระบำอังกอร์ตามที่กษัตริย์สีหนุเคยชี้แจง ในความเป็นจริงแล้ว นั่นคือการช่วยเหลือและปรับปรุงในสมัยอยุธยา จากการเปลือยกายท่อนบนมาเป็นการแต่งกายที่วิจิตรการตา ซึ่งตัดเย็บโดยช่างเสื้อผ้าของราชสำนัก มวยอยู่ที่นั่นในปีพุทธศักราช 1145 โดยมีขุนเจืองยอดนักรบมวยไทย ที่ได้นำกองทัพสยามไปสนับสนุนกองทัพของจักรวรรดิ ในการต่อสู้ในศึกจามปาที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำทั้งไทยและเขมร มันไม่มีความสมเหตุสมผลเลย ที่จะจินตนาการว่ากองทหารไทยขโมยศิลปะแขนงนี้ของเขมรตามที่ซานกิมซอนได้กล่าวอ้าง คุณ Alex Tsui ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า 300 ปีจากชัยชนะเหนือศรีวิชัย เวลานั้นมวยไทยมีอยู่แล้ว ขุนเจือง ธรรมิกราช นักรบศักดิ์สิทธิ์ นักรบมวยไทย มีมาก่อนหน้านี้แล้ว 3 ศตวรรษ ก่อนการล่มสลายของอังกอร์ ครับผม และนั่นก็เป็นบทความของคุณ Alex Tsui ที่ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับที่มาที่ไปของมวยไทย และยังได้มีการพูดถึงผู้นำทัพสยามกุก ก็คือขุนเจือง ธรรมิกราชนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ